เออมาไม่มือใดก็บอกเลย
ไม่ได้ถามเขาอีกว่าจะเขาเอาไปเอาอีก
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอต้อนรับสู่ช่องเย็น Channel นะคะ วันนี้เราก็
หารับจ้างไว้
พามาดูวัวนะคะวัวทาง
ก็หารับจ้างไว้จะซื้อ บ่อืดรถ
ญาติแฟนนะคะ
ไม่ต้องไปว่าทาเรา
ก็กำลังจะ คลอดลูกนะคะทุกคนนี่
บ่อยาก
บอก จะขั้น
น้ำเมือกก็จะออกมาเป็น
จะโดน
ระยะระยะนะคะ
ใจก่อน ว่ามานั่นล่ะ จะประมาณนั้นล่ะ
เขาจะเอาไม่อีกกันมันโทรมาหาก็ได้เออเก็บเงินไว้
เนี่ย ฉันเก็บมันก็ดี ใส่ได้หลายปีอยู่
ยังไม่ได้อีก
กูมือยังบ่ให้
มันไอนะ
กัน
ทำช่องทำช่องทำช่องอะไรนะตุ้น
อืม
อาทิตย์ด้วยอาทิตย์ด้วยนะ
อันนี้แม่ใหม่เนาะมันบ่แม่นแม่เก่าเนาะ
อาทิตย์ด้วย
นั่นนะคะทุกคนอันนี้น้ำเมือกมันออก
ไปกับคงทุกกันเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
อันนี้มีตัวหัวลังสีแม่นะ
มันจะออกลูก เออ
ว่าเห็นไปสองบอกว่า
มันจะออกลูกมันเจ็บท้อง
บ่หูว่ายังใส่แต่
มันหงุดหงิดนะ อืมใกล้แล้วนั่นนั่น เห็นไหม
แล้วเมียใหม่เนาะ
ออกมาเรื่อยๆแล้วน่ะน้ำคร่ำ
โอ้ขนมเฮีย
นี่แหละฉันก็อยากไปทางไหนมันยัน ฉันออกมันบ่หูเฮ็ดมันยันคือว่าเขาท่ายาท่ามันหยัง
ไปจักหน่อยไปจักบาท ไอ้
ตัวนี้เป็นแม่สาวนะคะทุกคนก็คือยังไม่เคยมีลูกมาก่อน อันนี้คือลูกแรกของมันนะคะ
ยิ่งหนู
ลูกฮอนได้ล่ะ ฮะ
ไปอยู่ต้นมัน
ครับ
เอาเสียรถไปทางไหนกับอะไร
ตัวใหญ่มากนะ
มัน
ซื้อไป
ทุกคน
รถมาหอดเฮียนมา
แล้วเดี๋ยวขาล่อ
ก็คือ
กล้องหยุดหยุดหยุด
ไปตัด
ขาโครงขาอะไรพวกนี้คือแบบ ใหญ่พอดีนั่นน่ะ เริ่มเบ่งแล้ว
เอารถเขาส่งมาให้ลูกแปะรับมากมันก็มาถามมันก็เฮ็ดก่อนมันก็เช็คเครื่องของมันแล้วคันติดสตาร์ทติดแล้วหมอก็ล้างได้
เปิด
มีแต่7,000น่ะอันนี้ก็5,800
เด็กเลี้ยงวัว
อร่อยไหม
เด็กเลี้ยงวัว
อร่อยไหม
ว่านี่
เด็กเลี้ยงวัว ทุจ้า
เลยว่าให้ดียังว่าเอา
ทุจ้าชิ จ้า
กินแล้วอีหลากิน
ขอต้อนรับสู่ช่องยิ้ม Channel
มาอ้ำเด้อ
ไม่ให้ปิดด้วย ปิดไว้เดี๋ยวมันออก มันคลอดลูกมันเจ็บ
ออกมาเลย
ไม่เอาหรอก
ไป
ไม่เอาหรอก
ไป
โอ้ไม่เอาหรอก
ค่ะทุกคนแล้วก็มาต่อกันนะคะ
โอ้โอ้โอ้ย
ตอนนี้น้ำเมือกเริ่มออกเยอะแล้วนะคะ เป็น เริ่มมี
เอานอนนอนแล้วเออนอนออกแล้ว
เยื่อมันออกมาแล้วนะคะทุกคน นี่ใกล้แล้ว ถ้านอนก็แสดงว่า
เออนอน ออกแค่
เริ่มและเริ่มจะปล่อย เริ่มขาจะเริ่มออกแล้วนะทุกคน
ออกแล้ว
ฮะ
ออกแล้ว
ไปแม่
เดี๋ยว
อันนั้นอะไรนะ
ขามัน
บอก
เร็วๆ
หัวมัน
ขากับหัวมัน
หัวหรือเปล่า โอ้ขา
เร็วๆ ตื่นมึงบ่มึงเอาหัวว่าแม่ยื้อ นั่นนั่นยกออกอีกแล้วนั่น
โอ้โอ้โอ้ เข้าไปคืน
ตรงนี้ครับ
โดนอีกตัว มันตื่นบอกใคร
ใกล้แล้วนะคะทุกคน ยังขาเข้าไปคืน
มันขากับน้ำอยู่สิเนาะ
เมื่อกี้มันเบ่งตาเหลือกเลย <laughs> โอ้ย
ไปหนีเลยไปละ ไปเลย
ไป
นี่
มันมาติดใจ กูปล่อยเสียวเลย
ทำไง
แล้วมันออกมา
หนูก็ว่าอยู่ไม่ผูกเขา
ดังเท่าเลย
ว่ามันว่านี่เนาะ อย่าอยู่ซื่อๆ เดี๋ยวมึง ไอ้กางเกงกับหัดโอ้ย
ออกไป
ออกไป คุณไปเอาขนมมากินเลยนะ
มันเข้าออกเข้าออก ขา
อื
ผูกได้ไหม
ออกไป
ยัง ผูกได้ไหมนี่ เขาจับได้ไหมนี่แม่ไผ่มันมาตรงนี้แล้วผูกเขาแม่ผูกบอก แม่ นั่นน่ะจับไม่ทัน ผูกเลยดีกว่า
ปล่อยเสียวเนี่ยดึงเสียถูกเลย
อันนี้นะเอามาใหม่เอง
เพราะว่าลูกมันออกย่านมันมาหลังหันหลัง
เอามันยืนไปหาหนี ไปบอกหน้าหนีไปเนี่ย ไป ตาเลยออกยังไงเด้อไป ไป ไป
อันนี้เราก็จะผูกเขานะคะ ทุกคนเพื่อที่จะให้ คนเอาวัวออกได้ง่ายๆนะคะ ก็เลยต้องผูกเขาไว้ก่อน เพื่อที่เวลาไปเอาลูกช่วยดึง ลูกวัวออกมานะคะ มันจะได้ง่ายไม่มีผลแบบวัวมันไม่ได้มา หันหลังหันเราหันมาชนเรานะคะ
ง่ายแต่กดของ
นี่มันตื่นบ่
เนาะตัวนี้จับง่ายเนาะ
มันตื่น ไงมันบ่เป็นหยังมันบ่ชนคนเนาะแต่มันขี้ตื่น
คือหายแล้วหายต้น
มาลงมามาลง
ที่เรียกพ่อกับโดนเรียกคือตัว
อันนี้วัวพันธุ์อะไรย่าถอย่าอ่อน
พ่อพันธุ์นี่
พันธุ์ใหญ่แหละมันผสมเนาะ
พันธุ์อิหยัง บอ อ๋อวัวพันธุ์ผสม
ก็ผสมของลุงดอนแหม
โอ้ใหญ่เนาะ
แม่มันก็ใหญ่แม่น อืด อืด มาแล้ว
ใช้เวลา ครึ่งชั่วโมงได้นะคะทุกคนตอนนี้ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
นี่ล่ะบ่อยากจังซี่ล่ะสูเอ้ยออกลูกออกเต้า
วัวตัวนี้เป็น วัว แม่สาวนะคะเพิ่งมีลูกครั้งแรกนะคะ ลูกตัวแรก แล้วก็เป็นวัวพันธุ์ผสมนะคะ พันธุ์ใหญ่
ไปเอาอันนี้มันอยู่ในเรือนบ่แม่นบ่มี
นิสัยวัวตัวนี้มันก็จะขี้อายด้วย แล้วก็เป็นแบบวัวตื่นตระหนกนะคะ
เพิ่นก็ไปเฮียนแกนั่นไปเฮ็ดอิหยังซอยเขา
ไม่ค่อยชน ไม่ค่อยหงุดหงิดอะไรนะคะ ทุกคนก็คือเลี้ยงง่าย
ไปนั่นน่ะเบิ่งนั่นน่ะยันหมา
ตัวนี้นะคะ นี่เป็นเจ้าของวัวค่ะ
เอ๊ะลงเลย
ขอบคุณแกมาเนี่ย
นี่ค่ะ นี่นะคะ
หมอออกแล้วเนาะ
นี่นะคะ ทุกคนก็ค้าออกมาแล้วนะคะ กับ ถุงน้ำคร่ำนะคะ
นั่งดีๆ เห็นว่าเลือดออกเอ้ยมันสิบ่อันนี้บ่เอ้ย
อืม
เอาเลือดออกมาจากไหน ตูด
มันวิ่งที
มาจาก นี่เหรอ ใช่ กลัวไหม กลัวเลือดออกแล้ว เห็นบ่ เฮ็ดแตกเฮ็ดแตก เฮ็ดแตกเฮ็ดแตกเดี๋ยวน้องลง จับไว้ จับไว้ ว้าย ว้าย อุ้ยย่านย่าน ย่านย่านไอ้ ไป จับตัวไว้จับตัว ไล่หมาไปไหม
เฮ้ย
ไปไหม
วัวมันอายเนาะ
วัวมันอาย
นี่นะคะ ทุกคนก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แม่กูมาเรียก
นี่ แม่มันยังไม่เลียนะคะ ทุกคนเพราะเป็นแม่ใหม่
ไป
ลูกมันอยู่กลางแดดเลยนะคะ
ไปละ
เช็ดมัน
คุณไล่หมาเนี่ยล่ะ นั่นไม่เร็วๆ
ทำการเช็ดก่อนนะได้ตัวเมียนะคะทุกคน
มันเรียกพาอีก ไปไอ้เนี่ย ไปว่ามัน
ตัวใหญ่อยู่มาหน่อยแล้ว
เออ
สีแดงอย่างดีว่ะ
สีคือแม่มันเลยว่ะ
เล่คือพออย่างดี
นั่นน่ะกำลังสั่งขี้มูกอยู่
ตา เดี๋ยวพาอีกปะ
ปากมัน ยังบ่อ้าปาก
เดี๋ยวพาอีก
นั่น
เออจะเป็นไง
เลือปาก <laughs> มันอ้าปากเลย
ให้มันให้แม่นมันเลี้ยวมัน
ทีนี้เราก็จะปล่อยให้แม่เลียนะคะทุกคน
ปล่อยมันมาออกมานี่
ออกมาบัดเออมาออก
เรียบร้อยแล้ว นี่
เออมันเรียกเอาบัด ลูกมันเรียกบ่ มามามันก็สิตื่นมาละมาพี่ มาไปหนูเช็ดเอา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวให้มันเลี้ยว
มันเรียกเอามากะตื่นอันตัวนี้มันขี่ตื่นไอ้งัวแม่ก็ขี่ตื่นหัว
วัว
กูกับว่าทนตื่นนะมัน
เป็นแม่
เออ เออกำลังเลียแล้ว
เออ หัวว่าหัวมันตื่นเห็นว่าเลือดเต็มเลยอู้
เออ
เห็นมั้ย
ตัวใหญ่อยู่ตัว
เออ เอ้ย
สวยเนาะ
เอ้ยเห็นมั้ย นั่นเห็นบ่
ตื่นไปอยู่ไม่ข้อไปอยู่
เออ
เมื่อเขาผมก็อ่อนเนี่ย
เอียงเกาะตัวไงเกาะ
แต่เขาผมก็หนาวเลย
เออ เออมันซื้ออีหยังวะ น้ำโคกอยู่ในตู้
โอ้ยออกตัวแม่ล่ะ
ตัวแม่
โอ้ยหมานหมานหมาน
เป็นยังกับแต่เฮาแหละก็อยู่ขึ้นปลาปกติ
นี่นะคะทุกคนก็ได้สรุปได้ตัวเมียนะคะ ถือว่า ดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่า สืบทอดต่อได้มีลูกต่อได้แล้วก็ขายได้นะคะทุกคนได้กำไรเลยนะคะ ถ้าได้ตัวเมีย ตัวใหญ่มาก สีสวยด้วยนะคะ
บ่ได้แกะบ่ข้างหน้าน่ะ
แกะมันเบิดคือตีน
ปะท่ามาแกะเนี่ยบ่ฮู้เฮ็ด
บ่เฮ็ดเด้อ
ไปไม่ไทย
ดึงแม่เลย
มันจังเสมอ
เออ มันสูงเดิงสูงเดิง
เดี๋ยวเป็น หัวยางบ่เกิงนี่ ไม่แข็งหรอกบ่
ยัง ผมว่าถ้าเด็ด
เห็นว่าอยู่ซื่อๆประกาศเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แม่นเป็นมะม่วง
เดี๋ยวเสียวหยา
ตอนนี้เราก็จะเช็ดนะคะตามแขนตามขานะคะ
เอาอันใบอ้อยบ่
ตามตัวแล้วก็แกะตรงไอ้เท้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เสมอกันนะคะ เราสามารถเดินได้นะคะ
ธรรมดาถามเราเลย
แต่ระหว่างนี้ก็รอให้แม่บัวนะคะ เลียเมือกออกนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะให้ลูกวัวนะคะ ได้หัดเดินนะคะ แล้วก็ได้กินนมแม่นะคะทุกคน แล้วก็เราก็จะรอให้รกวัวออกนะคะ ที่อยู่ในท้องแม่ออกมานะคะ ด้วยการให้กินใบอ้อยนะคะ หรือว่าอ้อยดำนะคะ หรือกินเฟืองนะคะ เพื่อที่จะให้รกมันออกมานั่นเองค่ะ ในส่วนของภาคอีสานก็จะเอารกตัวนี้ไปทำอาหารนั่นเองนะคะ